สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวธาตุน้ำนะคะ มาพบกับฟ้าอีกแล้ววันนี้มาทำคลิปความรักให้กับชาวธาตุน้ำคนโสดเนาะ ธาตุน้ำก็ได้แก่มีน กรกฎพิจิกนะคะ ดูได้ทั้งแบบไทยแบบตะวันตกเลย เอาที่คุณยึดเป็นหลักเลยนะนะคะ ใครเกิดวันที่เท่าไหร่เป็นแบบไทยแบบตะวันตกฟ้าจะบอกไว้ใต้คลิปนะคะ ดูเพื่อความบันเทิงดูเพื่อเป็นแนวทางนะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ที่น่ารักค่ะนะคะ ฟ้าได้เปิดไพ่ไว้ให้หมดแล้วฟังคุณและคนรักในอนาคตของคุณ Energy อาจจะสลับกันได้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิงค่ะ มาดูกันเลยนะคะนะ ขึ้นมาหกถ้วยของคุณ ฟ้าว่า ใครสักคนหนึ่ง เหมือนกำลังตามหาใครสักคนหนึ่งเนาะ แล้วจะตามหากันเจอนะนะคะ จริงๆพวกคุณอาจจะอยู่ใกล้กัน หรือมีความรู้สึกที่มันอยู่ใกล้ๆกันแล้ว เหมือนใกล้จะเจอกันแล้วอะ แค่หันหน้ามาคุยกันนะ แค่หันหน้ามาก็จะเจอ เหมือนเส้นผมบางภูเขา เออ ประมาณนั้นน่ะนะคะนะ จริงๆคุณอาจจะรู้จักเขาแล้วก็ได้ นะคะ รักต่างวัยหรือเปล่า เพื่อนสมัยเรียนหรือเปล่า คนเก่า <laughs> นะคะ นะ มันมีการ เหมือนจะตามหากันจนเจอแหละ เพราะว่าใกล้จะเจอกันแล้วนะคะ มันอาจจะดูยากเนาะ การที่จะได้สิ่งนี้มาครอบครองเนี่ยนะคะ มันอาจจะดู เป็นความฝันอันยิ่งใหญ่เลยก็ได้นะนะคะ เพราะว่า คุณต้อง ต่อสู้เพื่อให้ได้มา ต้องต่อสู้เพื่อให้ได้มา เขาอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ มีคนเข้าหาเยอะนะคะ เป็นคนที่ friendly จิตใจดี เออ นะคะ นะ มีคนเข้าหาเยอะ นั่นแหละเนาะ มันเหมือน กว่าจะได้มาน่ะนะคะ นะ ราชินีถือเหรียญ เอ้ย ถือดาบนะคะ คุณฟ้าว่าตอนนี้คุณค่อนข้างที่จะนิ่ง เข้มแข็ง แข็งแกร่งขึ้นนะคะ แล้วก็นิ่งอยู่ในพื้นที่ของตัวเองเนาะ บางคนอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะ หรือว่าตอนนี้คุณรู้สึก เย็นชาใส่ใครสักคนหนึ่ง เย็นชาใส่ใคร เย็นชากับใครสักคนหนึ่งอยู่นะคะ อืม รู้สึกว่าแต่ก็รู้สึกว่าไม่อยากที่จะสูญเสียไป ไม่อยากที่จะห่างกันไปอยู่นะนะคะ มีการรอ อยากให้กลับมาแก้ไข นะคะ แม้ว่าจะเดินออกมาแล้วก็ตามเนาะ แม้ว่าคุณจะห่างออกมาก็ตาม แต่คุณก็ยัง ออกจากความรู้สึกนั้นไม่ได้นะคะ แม้คุณจะดูว่าคุณเข้มแข็งเฉยชา ไม่สนใจนิ่ง เป็นราชินีน้ำแข็งไปแล้วนะคะ แต่จริงๆแล้วฟ้ามองว่าคุณยังออกจากตรงนั้นไม่ได้ เหมือนต้องการการปลดปล่อยการแก้ไข รอคอยการกลับมาเคลียร์การแก้ไขอยู่นะคะ อืม ฟ้ามองว่าคุณรอคนเก่าหรือเปล่าเนาะ คนคนนี้นะคะ คุณที่คุณ เป็นคนเป็นสิ่งที่คุณปรารถนาเลย อืม นั่นแหละ เขาอาจจะเคยเป็นคนที่แบบว่า เป็นคนที่คุณต้องการให้เป็นคู่ชีวิตนะคะ เป็นคนที่คุณต้องการให้เป็นแบบ คนที่ใช่อะไรอย่างเงี้ย Emperor อะนะคะ คุณไม่ต้องการใครเลยอะ สี่ of Cup เนี่ยนะคะ สี่ถ้วยอะ มันรู้สึกว่าใครเข้ามามอบความรักให้กับคุณ คุณก็ไม่ต้องการ คุณถือแค่ถ้วยเดียว นิ่ง นะคะ อยู่กับถ้วยใบเดียว กอดกับถ้วยใบเดียวอยู่อย่างนี้นะคะนะ เหมือนต้องการแค่สิ่งเดียวเท่านั้น อืม เหมือนต้องการเข้าให้ถึงนะคะ นะ นั่นแหละเนาะ ฟ้ามองว่าคุณ อยากมีช่วงเวลาที่ดีกับเขาคนนั้นนะคะนะ อยากให้เขา ทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อคุณปกป้องคุณกลับมานะคะนะ อยากทำให้เขา กลับมา อืม มี passion ต่อเขามากๆนะคะ ปรารถนาต้องการเขามากๆเลยนะนะคะ อยากเป็นครอบครัว อยากที่จะ ทุ่มเท ให้กับคนคนนี้นะคะ เป็นอย่างนั้นเลยนะนะคะ อืม ฟ้ามองว่ามันจะมีโอกาสได้กลับมาคืนดีกันนะ หกถ้วยขึ้นมานะคะ โอเคค่ะ นะคะ มาดูฝั่งคนรักในอนาคตของคุณเป็นอย่างไร ราชินีถือเหรียญ ฟ้าว่าเขามั่นคงกับใครสักคนหนึ่งอยู่มากๆเลยนะ นะคะ ราชินีถือเหรียญคนนี้เขา มีใครสักคนหนึ่งที่เขารอคอย เขามั่นคงอยู่ในใจของเขานะคะ เขามีคนที่อยู่ในใจเขา ที่เขารักและมั่นคงมากๆนะ แม้ว่ามันจะจบกันไป <laughs> นะคะ แม้ว่ามันจะจบลงไป จบกันไป อาจจะเป็นคนคนนี้ของคุณนะคะ คนเก่าที่คุณยังฝันถึงยังเพ้อหานะคะ นั่นแหละ แต่เขา ก็ยังอยากได้ความยุติธรรมนะ แม้ว่าเขาพยายามที่จะนิ่งเงียบ พยายามที่จะทบทวน พยายามที่จะถามตัวเอง พยายามที่จะทบทวนอยู่กับตัวเอง ถามความรู้สึกตัวเองนะคะ เข้าถึงตัวเอง พยายามที่จะ ทำทุกอย่างที่แบบว่า ตัดสินใจในสิ่งที่มัน ถูกต้องเหมาะสมอะไรก็ตามนั่นแหละเนาะนะคะ เขาก็ยังปรารถนาอยู่นะนะคะ อยากที่จะกลับไป อยากไปเจอ อยากไปหา ยังปรารถนายังมี passion ที่จะไปเจอไปหาคน คนนั้นนะคะ ที่จบกันไปที่อยู่ในใจของเขาเสมอเนี่ย เขาเศร้านะคะ เขาเศร้า และพยายามที่จะหาทางออก นะคะ แล้วฟ้าว่าเขาตัดสินใจแล้ว นะคะ Justice ขึ้นมาเนี่ย ตัดสินใจอย่างยุติธรรมแล้วว่า เขาจะ กลับไปนะคะ เขาจะไปตามหาหัวใจของเขา เขาจะไปตามหา คนที่ เป็น passion เป็นแรงดึงดูด เป็นความต้องการของเขาที่ มีแรงปรารถนาต่อเขามากๆในตอนนี้ <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นคุณหรือเปล่านะคะ นั่นแหละนะ เนี่ยเขาอยากกลับมาง้อค่ะนะ อยากมามอบความรู้สึกดีๆให้ อยากกลับไปง้อใครสักคนหนึ่งที่เขาหันหลังจากมาหรือหันหลังจากเขาไปนั่นแหละนะ เขามีความรู้สึกเป็นเนื้อคู่จริงๆนะคะ เขามีความรู้สึกว่าเขาอยากดูแล เขามีความจริงใจ เขามีความมั่นคง เขาไม่อาจที่จะปล่อยไปได้เนาะนะคะ การที่แบบ ไม่มีใครสักคนหนึ่งในชีวิตของเขานะ เขารู้สึกว่า เหมือนบางสิ่งบางอย่างมันขาดหายไป เหมือนใครสักคนหนึ่งหายไปจากชีวิตเขา แม้ว่ามันจะห่างกัน แม้ว่าคุณจะหายไป แม้ว่าจะไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วแต่เนี่ยนะคะ มันยังมี passion มีแรงดึงดูด มีความปรารถนา มีความต้องการนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ มันยากที่จะตัดขาดมากๆ ความรู้สึกของเขานี่มันดีฟมากๆเลยนะคะ ต้องการปรารถนาบางทีอาจจะ ในเรื่องอาจจะเหงาแล้วก็คิดถึงมากๆด้วยนะคะ มีความหึงหวง มีความต้องการมากๆเลยนะ นะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีรูปร่างดีเซ็กซี่นะคะ ซึ่งเขารู้สึกว่า เขาขาดไม่ได้อะ ไม่รู้ดิ เขารู้สึกว่าเขาขาดคุณไปไม่ได้อะนะคะ มัน มันมีความรู้สึกที่แบบ ไปไหนไม่ได้เลยนะคะ ไปไหนไม่ได้จากตรงนี้เลยเนาะ มันมีความรู้สึกทรมานนะคะ นะ อยากไปก็ไปไม่ได้ เพราะฉะนั้น เขาว่าเขากลับมาดีกว่านะคะ <laughs> เออ นะ แม้ว่าเนี่ยเป็นคนมีอีโก้นะ เป็นคนนิ่งเงียบ เป็นคนขี้อาย ไม่แสดงออก ไม่ค่อยพูดด้วยนะคะ แต่ว่า ฟ้าว่าด้วยด้วยอิทธิฤทธิ์ด้วยแรงของเดวิลด้วยแรงปรารถนาในตัวเขาเนี่ยมันมันเกินมันมากมายมันล้นเอ่อมัน มันนับวันยิ่งแบบว่าผูกมัดเขาเข้าไปเนาะเขาจะต้องออก ไปเจอไปหา หรือส่งข้อความหาหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อเป็นการง้อเพื่อเป็นการ บอกความรู้สึกนะคะ อืมแสดงความรู้สึกนะนะคะ อาจจะส่งสัญญาณบางสิ่งบางอย่างเพื่อแสดงความรู้สึกของเขาก็ได้เนาะเพราะเขาฟ้าว่าเขาเป็นคนมีอีโก้แล้วก็พูดไม่เก่ง นะคะ โอเคค่ะเรามาดูกันว่านะคะ สิบห้าวันแรกของเดือนสิงหาคมเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นนะคะความรักของคุณจะเป็นอย่างไรคะชาวธาตุน้ำคนโสดนะ หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคมนี้ Tower Tower โอเคคนรักในอนาคตของคุณก็คือ Tower คนนี้แหละนะคะ คนที่จบกันไปทะเลาะกันไปมีประเด็นกันไปนี่แหละนะ จะได้คุยกันนะคะจะได้คุยกัน จะกลับมาคุยกันนะจะมีการพูดคุยกันมีการตกลงพูดคุยกันเกิดขึ้น คุณอาจจะโกรธเขาอยู่นะคะ อาจจะโกรธเขา ราชินีถือไม้เท้ากับราชาถือไม้เท้ามีความเป็นคู่กันอยู่ดีเนี่ย แม้ว่าคุณจะโกรธเขางอนเขายังไงก็ตามนะ มันจะมีการติดต่อสื่อสารกันเข้ามาอย่างแน่นอนมีการพูดคุยมีการติดต่อสื่อสารกับคนที่คุณรอคอยนะคะ อืม เขาจะพิสูจน์ตัวเองนะทำทุกอย่างเพื่อให้กลับมาในชีวิตของคุณนะคะ The Magician เขาเป็นคนพูดจาดีมีเสน่ห์นะ <laughs> นะคะ การติดต่อสื่อสารการ กลับมาของใครสักคนหนึ่งที่คุณรอคอยนะคะ The Hierophant The World แปดเหรียญ Judgment โอ้ ฟ้าว่ายังไงก็ได้กลับมาคืนดีกันแหละเนาะนะคะ ขึ้นมาสักขนาดนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเขาก็มาง้อคุณเนาะ มันมีการคืนดีกันเกิดขึ้นนะคะ กับคนที่ห่างกันไปนะนะคะ มีการคุยกัน มีการพูดคุยกัน มีการตกลงกัน มีการเคลียร์กันนะคะ มีการ อ่า เปลี่ยนตัวเอง ปรับปรุงตัวเอง มีการ อ่า จัดการบางสิ่งบางอย่าง บางแผนบางสิ่งบางอย่าง เพื่อที่จะกลับมาในชีวิตคุณนะคะ มีความเป็นคู่ มีการ มีความปรารถนา มีแรงดึงดูดเนาะ คุณเป็นคนที่มีแรงดึงดูดต่อเขามากๆอะ คุณอาจจะเก่ง เซ็กซี่ แซ่บ <laughs> หรือว่าอะไรไม่รู้นะคะ นะ ได้หมดเลยนะ นั่นแหละนะคะ เขาค่อนข้างที่จะขาดคุณไม่ได้ด้วยเนาะ มันจะมีการคืนดีนะคะ คุณนะ สิ้นสุดการรอคอยนะคะ Judgment ขึ้นมาเนี่ย เหมือนแบบว่าการรื้อฟื้น การเกิดใหม่นะคะ การ อ่า สิ่งที่มันจบลงไป ตายลงไปนะคะ มันได้รื้อฟื้นขึ้นมาใหม่เนี่ย Tower เนี่ยนะคะ อะไรที่มันพังลงไปเนี่ย มันแบบเหมือนการแบบเกิดใหม่เนาะ เหมือนการปลุกคืนชีพขึ้นมาใหม่นะ การทำงานในความสัมพันธ์ต่อไปนะคะ เออ ดีไหม ธาตุน้ำของเราดีไหมคะ บางทีอ่านไพ่คนโสดเนาะ มันก็เป็นโสดแบบมีคู่อยู่ดีอะนะคะ จริงๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลก็ต้องการที่จะบอกแบบคนที่มีปัญหามีประเด็นเนาะนะคะ คนที่ไม่มีปัญหามีประเด็นส่วนมากก็ไม่ค่อยมาดูดวง แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็ไม่ค่อยเป็นห่วงหรอก เพราะฉะนั้นฟ้าว่าไพ่ที่มันออกมาแบบเป็นอย่างเงี้ย ฟ้าก็เข้าใจแหละนะ ส่วนมากก็มีประเด็นแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็เป็นห่วงนะคะ เออ Rest and Relaxation อ่า Relaxation นะคะ ช่วงเวลาแห่งการพักผ่อน การผ่อนคลาย อืม เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องพักผ่อน ผ่อนคลายนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับคุณที่คุณจะต้องไม่ต้องเครียดอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะ คุณจะไม่ต้องเครียด ไม่ต้องกังวลอะไรอีกแล้ว นอนหลับฝันดีอะไรอย่างเงี้ยอีกแล้ว <laughs> บาลานซ์ การสมดุลนะคะ ความสมดุล Love is not always about agree, uh, agreeing just for the sake of it นะคะ A great relationship is one that both support and challenge.
เดี๋ยวฟ้าดูไปที่สิบหก โอเคค่ะ ความรักไม่เกี่ยวกับการเห็นด้วยเสมอไป เพียงเพื่อเห็นแก่มัน ความสัมพันธ์ที่ดีคือความสัมพันธ์ที่สสที่สนับสนุนและท้าทาย อืม balance คือความสมดุลนะคะ สมดุล การปรับตัวเข้าหากัน ความสมดุล บางทีความรักเนาะ มันก็มีอะไรที่ท้าทายมากกว่านั้นนะคะ ไม่จำเป็นต้องแบบ ต้องเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ ต้อง ต้อง ต้องมีใครเห็นด้วย ไม่เห็นด้วย หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะ อืม การสมดุลพลังงานนะคะ หยินหยาง เปลี่ยนผ่านพลังงานการปรับ ปรับความเข้าใจ ปรับตัวเข้าหากัน อืม เพราะว่าคุณทั้งคู่อาจจะแตกต่างกัน แตกต่างกันนะคะ Let go of control เออ ไม่ใช่ Let your friend help you Getting to know each other Honeymoon มีอะไรก็ปรึกษาเพื่อนได้นะ ให้คนอื่น อ่า แบบขอความคิดเห็นจากคนอื่นได้ด้วยนะคะ เปิดรับความคิดเห็นจากคนอื่นบ้างก็ได้นะนะคะ Getting to know each other เนี่ย เรียนรู้เรื่องอื่นของกันและกันด้วยนะ คุณทั้งคู่เนี่ยนะคะ Honeymoon แล้วก็ Romantic Feeling เนี่ย จะมี แปลว่าได้กลับคืนมาดีกันนะ มีช่วงเวลาที่ดี โรแมนติกนะคะ อืม It is safe for you to love มันปลอดภัยที่จะรักนะคะ มันปลอดภัยที่จะรัก ฟ้าว่าเขาจะทำให้คุณรู้สึกเนี่ยนะคะ ทำอะไรที่มันคู่ควรยุติธรรมนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่มีค่าในหัวใจของเขามากๆ นั่นแหละนะ เหมือนเขารู้ตัวแล้วว่าเขาจะต้องทำในสิ่งที่คู่ควรกับคุณ จะดูแลคุณอย่างดีนั่นแหละนะนะคะ ก็จะประมาณนั้นเนาะนะคะ มีการกลับมาคืนดี มีการสิ้นสุดการรอคอยนะคะ การได้รับข่าวสารได้รับรู้ความจริงนะคะนะ มีความสุขในความรัก สุขสมหวังในความรัก แล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนค่ะ บ๊ายบายค่ะ